สวัสดีครับ พบกับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ รถเก๋ง Honda นะครับเจอปัญหาสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทไม่ติดแต่ถ้ามาดูที่ไฟตาแมวเนี่ยมันมีไฟนะครับ แต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ตัวนี้ไฟตาแมวเนี่ย มีบอกว่าสถานะว่ามีไฟนะไฟเต็ม นะครับลองไปสตาร์ทกันดูนะครับว่าติดไม่ติดนะครับ นี่นะ ไม่ติดนะครับอาการแบบนี้คือแน่นอนเลยว่าไฟไฟไม่พอนะครับ พอไฟไม่พอนะครับ ถ้าพี่ๆมีตัวตัว USB ชาร์จนะพี่ก็มาเช็คไฟเบื้องต้นได้ก่อน ผมจะมาเช็คไฟเบื้องต้นด้วยตัว USB ชาร์จตัวนี้ผมใช้ติดกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่ามันสามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถยนต์รถกระบะรถสิบล้อนะสามารถติดได้เลย ค่าค่าแบตที่ดีที่มันจะทำให้สตาร์ทรถได้ติดติดได้ดีเนี่ยมันจะต้องสักสิบสามโวลต์ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าพี่มีมีตัวนี้ก็สามารถต่อกับต่อกับรถได้เลยนะตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อนะผมเลยมาจิ้มดูเฉยๆนะ นะครับเห็นไหมครับว่าไฟไฟตัวนี้มันน้อยมากนะเนี่ย สิบเอ็ด สิบจุดเก้านะแสดงว่ามันน้อยนะแบตไม่มีนะครับ แบตน่าจะไฟไม่พอนะแต่ว่าในในตามแมวเขาบอกว่าไฟมันเต็มซึ่งมันก็จะมันก็จะขัดแย้งแล้วนะครับนี่ มันจะขัดแย้งนะ บางทีไฟมันอาจจะไม่เก็บไฟนะแบตนานแล้วเนี่ยนะครับเนี่ย วิธีแก้นะ วิธีแก้สำหรับการจัมแบตสำหรับ พี่ๆที่ เพื่อนบ้านไม่มีไม่มีรถยนต์นะผมจะใช้วิธีการจัมแบต กับ แบตสิบสองโวลต์ของแบตเล็กนะสิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะจัมจัมกับแบตสิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับแต่การจัมของผมเนี่ยแค่แบตเพียงลูกเดียวมันไม่พอนะครับผมจะต่อ ผมจะต่ออนุกรมนะครับต่ออนุกรมแบตสองลูกแล้วก็จัมนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะครับสำหรับสายที่จะต้องจัมพี่จะต้องมีคือพี่จะต้องมีสายพ่วงจัมพ่วงนะครับ แบตก็จะเป็นแบตสองลูกแบบนี้นะครับ การต่ออนุกรมนะผมจะเอา แบตสองลูกเนี่ยมาวางด้วยกันแล้วก็ต่อขั้วขั้วบวกเนี่ย เข้าขั้วลบ ของแบตอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่คือการต่ออนุกรมนะครับ อนุกรมอนุกรมเนี่ยก็จะได้ค่าค่าที่จะได้คือ ตัวโวลต์ ตัวโวลต์จะเพิ่มขึ้นนะจากสิบสองเนี่ยจะเป็นยี่สิบสี่นะครับคือกำลังกำลังจะเยอะขึ้นนะครับ ส่วนการจั๊ม ก็ จิ้ม ขั้วบวกก่อนนะขั้วบวกที่ที่แบตแล้วก็ ย้าย มาจิ้มที่ ขั้วบวกของรถยนต์นะครับ นี่นะครับสำหรับรถที่เพื่อนๆที่ไม่มีไม่มีแบตลูกใหญ่พ่วงหรือ อ่าข้างบ้านนะไม่มีรถใหญ่เนี่ยพี่ก็สามารถต่อแบตแบบนี้ได้นะครับ แบบอนุกรมนะครับ ได้แล้วนะอันนี้ก็ เข้าขั้ว ขั้วบวกแล้วนะทีนี้ผมมาจ้ำขั้วลบนะครับ ขยับนะขยับสายนะ นี่นะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปสตาร์ทรถนะครับแต่ผมสตาร์ทรถ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอตรงนี้เลยนะรอตรงนี้เลย อ่ะ เห็นไหมครับเพราะผม จำเขาแล้วจำแบตเรียบร้อยพ่วงแบตเรียบร้อยแล้วสตาร์ทก็ติดเลยนะครับเห็นไหมแค่แบตมอไซค์นะใช้แค่แบตมอไซค์สองลูกแต่ว่าการทำแบบนี้พี่ต้องมีความอ่า ความรู้นิดนึงนะแล้วก็มีความระมัดระวังนะครับเนาะการถ้าตาการต่อถ้าต่อผิดเนี่ยบางทีมันมันจะมีการช็อตได้นะระเบิดได้นะครับต้องมีความระมัดระวังนะครับนี่ดูในคลิปนี้ได้นะเป็นตัวอย่างถ้าพี่ๆเจอปัญหานี้นะครับต่ออนุกรม อ่าขั้วบวกกับขั้วลบจ้ำเข้าหากันนะครับแล้วก็จ้ำแบตแบบนี้นะครับ เป็นวิธีแก้นะครับวิธีแก้นะครับแต่แต่ถ้าจริงๆพี่ถอดแบตออกไปให้ร้านชาร์จได้นะครับเพิ่มแอมป์เยอะๆอัดแอมป์เข้าไปเยอะเพราะว่าร้านเขาจะมีเครื่องชาร์จที่แอมป์เยอะๆ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของของแบตได้ด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดถูกใจด้วยนะครับเพื่อเป็น ข้อมูลหรือเทคนิคต่างๆในการดูแลรถนะครับนี่ถ้าสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ